เริ่มเอาเลย
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวอะไรเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ใช่แล้วใช่ไหม ได้ถ่ายใช่ไหม
เออกูถ่ายแล้ว
โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่อง
โทรแล้ว
ลาครับผมเสียงแหบเลยเอาไปเอาไป
โทร
วันนี้จะมาแข่งสัมมนาแข่งต่างๆกันนะครับก็ใครแพ้ฮะ
นี่ครับกระป๋องแป้งนะครับ
นี่มันมี
คำถามมีทั้งหมด10 ข้อนะครับ
อะไรนะ
ใครแพ้นะครับ
แป้งเหรอ
สาธิต
รับรองครับหน้าขาวจั๊วแน่นอนนะครับ
นี่คือสาธิตนะ
เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มา คำถามแรกเลยนะครับ เดี๋ยว อ่านนะครับ
อะไร
คำถามแรกเลยนะครับ
อะไรอ่ะ มาขนาดแรกมาเลยอย่าลืมกดถ้าเขามีคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ทำไม
subscribe ทั้งหมดไปเลยจะไม่พลาดที่ไม่มาผมครับเพราะผมและไม่มา
เอาแต่เดี๋ยวใจเย็นยังไม่จบนะครับ
ยังไม่
อ่านะครับ
ยังไม่จบแต่แป้งแต่ท้องนะ
นะครับ มาคำถามแรกนะครับ ใครไม่ใช่คำถามแรก ทำไมแมวชอบขึ้นมานอนอยู่ศาลพระภูมิ
ฮะ
ทำไมแมวถึง ชอบมานอนอยู่ศาลพระภูมิ
แมว
แมวเป็นพระ
มัน
ผิดครับ
คือมันเป็นอธิบายกว่านี้เลย คือมันเป็นที่คอนโดสำหรับแมวแมวเขาจะนึกว่าเป็นคอนโดแมวใช่ไหม
ไงเฮียกูหัวร้อนแล้ว คนดูช่วยกดติดตามผมด้วย แม่งกดแชร์กันไปคนดูคนอื่นจะได้มาโดน เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มัน
เขาก็เดินไปนอนตรงนั้น
ผิดครับ
อ่ะ เฉลยเลย
เฉลยเลยใช่ไหมครับ แมวนะครับศาลพระภูมิมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแมวเขาชอบแบบสี่เหลี่ยมปกติแบบแมวเป็น
เออ
ใช่
นักล่านะครับเขาจะชอบขึ้นไปนอนอยู่ที่ศาลพระภูมิ
แมวเขาชอบไปนอน แบบ เกี่ยวคอนโดแมวอ่ะ
เพื่อเอาตัวรอด
โอ้ยตา หมดความหวังนะครับขอให้แค่นั้น
มานะครับ ข้อที่สอง เอ้าคุณจ้าหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่แบบเอาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วนะครับ
ฮะ อะไรอ่ะ ข้อต่อไปฮะข้อต่อไป
ข้อที่สอง
คำถามแรกคือไม่มีใครตอบถูกสักคนแล้วคำถามที่ตอบมาเลย
ใช่ครับ ข้อแรกไม่มีใครถูกนะครับก็ยังเป็น0-0นะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ไม่มีใคร
ข้อที่สองนะครับ ไอ้ต้องดูนะครับ ความจริงนะครับ
เดี๋ยว
ม้าลายนะครับ ความจริงมันเป็นสีอะไรครับ
ความจริงสีน้ำตาลฮะ
ดำขาว
อ่ะความจริงม้าลายสีอะไรครับ
ดำขาวไอซี
ฮะ
ความจริงม้าลายเป็นสีอะไร
ขาวตัดด
ดำขาว
สีแรกๆอะครับสีแรก
ดำขาวอะ
ำฮะ
ๆสีแรก
สีแรกๆอะ
ด
ๆอ่ะ
ดำ
ใช่ครับคุณจ้าตอบก่อนเพราะฉะนั้นคุณจ้าถูกครับ
หนึ่ง
หนึ่ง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 เย่เย่ วันนี้เย่เย่
โอเคครับข้อนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับจ้าเขาก็ได้ทำการถูกไปนะครับ เลื่อนไปที่ข้อที่สามเลยนะครับ
เมื่อกี้ลูกสาว
ธงชาติไทยธงแรกเป็นสีอะไรเป็นลายอะไรครับ
ลาย ลายอะไรนะคือลายสีแดงเฉยๆนะธงสีแดงแดง
เอออะไรอ่ะ
ลายที่สอง
อะไรอ่ะ
การที่สองก็คือเป็นลายจักรีนะ ลายที่สามคือเอาช้างหนึ่งตัวนะใส่ในลายจักรี
อ่ะ
ลายที่สี่เป็นลายของสยามเลยก็คือช้างตัวหนึ่ง ลายที่ห้าคือช้างเหมือนกันแต่เป็นช้างองค์ทรงเครื่อง ลายที่หก
อ่านะครับฉะนั้นคุณมอง
ก็เป็นธงอันนี้เลยธงคน ธงแบบเราแหละแต่เป็นสีหนึ่งก็คือแดงขาวสุดท้ายก็เป็นธงปัจจุบันเลยฮะ
เพราะฉะนั้น ข้อนี้
ลายไปหมดนะ
คุณหม่องถูกไปนะครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งตอนนี้ข้อไหนแล้วครับ
สี
ข้อที่สอง
คนหล่อ
ข้อที่หนึ่งก็สารแมวข้อที่สองต่อไปข้อที่สี่นะครับ มีใครรู้จักสตีฟจ็อบส์ไหมครับ
อะไรนะ
มีใครรู้จักสตีฟจ็อบส์ไหม
ใครอ่ะ
ผู้สร้างบล็อกเปล่า
ฮะ
เออ
รู้จักไหม
รู้จักผู้สร้าง ผู้สร้างโรบอทกว่า
ไม่ใช่ iPhone อ่ะคนกำเนิด iPhone อ่ะ
อ๋อโอเค
รู้จักปะ
เอาได้ได้ มาถามมาเลย
โอเคสตีฟจ็อบส์เกิดวันที่เท่าไหร่
โอ้
ยากใช่ไหม
น่าจะแก่แล้ว
ให้ค้น
น่าจะแก่แล้ว
ให้ค้น Google เกี่ยวกับสตีฟจ็อบส์มา1 นาที
อ่ะ สตีฟจ็อบส์
อ่า ใครชนะชนะเลยนะ
เออ
กูเกิลกูเกิลเร็วๆมา
มาเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว ได้แล้ว24 กุมภาพันธ์24 กุมภาพันธ์
ถูกต้องครับจ้าเขาถูกครับ
ไอ้ย่าได้ไปสองคะแนนแล้ว
24 กุมภาพันธ์ 1955
ย่า
จ้านำไปสองคะแนนแล้วนะครับ อ่ะ หม่องเขาแบบยังได้1คะแนนอยู่เลยครับกล้าเขานำไปแล้วนะครับ
ได้แข่งในการ
ต่อไป ข้อที่ห้า
เอาก็
รู้จักคนสร้าง Roblox ไหม
รู้จัก
เขาเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยกู search จากหนักกู search จากหนักไอ้เหี้ย จำน้องเกิดมันไม่ได้เขาไม่ได้
ให้ดู Google ภายใน1 นาทีครับ
1 นาทีนะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ30 วิ
โอ้โห เอานับถอยหลังเลย
เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ 11 12 13
อะไรเนี่ย
14
ยอมข้อนี้ยอมข้อนี้ยอมกู
ข้อนี้ยอมนะครับข้อที่ห้านะครับผู้สร้าง Roblox นะครับ
ไหวไม่ไหว
เฉลยไหมครับ เฉลยไหมครับ
อะไรเธอมองอะไรเธอมอง
เลย
โอเคนะครับ ผู้พัฒนา Roblox นะครับ โอเคครับข้อนี้ผมก็มี
อะไรนะ
อะไรนะครับ
ไอสัตว์กูไม่ยอมว่ะมา หาละ
โอเคครับ
ไม่ยอมละ
ถือว่าก้าเขานำไป2คะแนนนะครับ ต่อไปนะครับข้อนี้นะครับผมว่าน่าจะง่ายแล้วนะครับ ทุกคน
ยาก
เอานะครับ เกมอะไรดีวะ เอาเกมนี้เลยแล้วกันนะครับ ฟีเกมฟีฟ่านะครับ
บ้า
ใช่ครับเกิด ค่ะ เกมนี้นะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ข้อที่6นะครับ
เติมเพื่อนได้เปล่า
Google ได้เปล่า
ฮะ
Google อ่ะ
ได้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  ทุกคนน่าจะเคยเล่นอยู่หรอกให้20
เอา 30 วิ
วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ว่าปี
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 13
ยากว่ะยากยากอีกนะ
15 16
เชี่ยกดโง่ที่มาเอง
เก้า เก้า
18
เก้า 4 9 6 4
19
โอ้
เท่าไหร่นะครับ
ไหน
บอกใหม่เลยครับ
โอ้ ไอ้
กูจำปีได้น่าจะมา1998ไม่ได้ก็1996อ่ะจำปีได้
มีเอาครับ
เกิดปลาย2000อ่ะบอกเลยปลาย2000
โอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนำไปที่ 3-1 แต้มนะครับ
โอเคครับนะ นำไปที่ 3-1แต้มนะครับ
จ้านำไปสามนะครับ
ฮะกูได้เหรอ
ได้ลงไปสาม
ฮะ
มึงได้
กูได้เหรอ
เออ ใช่มึงได้
เออได้
เอ้ากูตอบถูกได้ไงวะ กูงงเลย
อ่า ไม่ไม่ไม่เอาใกล้เคียง
ไม่เอาให้เคียง
แบบจากนั้นเขาตอบอ่ะ
มันจะว่าตอบ
เปิด
ก็มึงบอกว่าเก้า
มึงบอกว่าเอา
อะไร
อะไร
ประมาณ96 97อ่ะประมาณปลายสองประมาณปลายยุค90อ่ะ
ไป
ปลายบอลโลก
มันยังไม่ถึงขนาด
เออมาก่อนนี่มาก่อนบอลโลก1998
งั้นข้อที่เจ็ด
งั้น
กันเลยนะครับ
กันเลย
เปิดแล้ว
มาแนวโทรศัพท์
มาแนวดู
ไม่ใช่ไม่เอาดีกว่า
คนที่ไม่เอา
เอาแนวไหนดีครับ
เองไหนดีครับ
ให้เลือกนะครับ
ไหนเลือกนะครับ
อ่ะบอกหมวดหมู่ก็ได้
รอบนี้จะเป็นแนวมุกตลกแนวมุกฮากันนะครับ
รอบนี้จะเป็นแนว มุก ตา
คำถามกวนทีนนั่นแหละนะครับ
ถามว่า ดีเลยนะครับ
แป๊บนึงนะ
ไม่หมวดหมู่ก่อนหมวดหมู่ก่อนกูอยากได้หมวดหมู่อ่ะ
ฮะ
นะ
เกลียด
อยากได้หมวดหมู่อ่ะ
เอาหายตัว เสียงพัดลมใคร
ไอ้ซี
ไม่เสียงพัดลมใคร เสียงพัดลมมึงใช่ไหมหม่อง
เสียงข้างบนเสียงพัดลมกู้
โอเค
บ้าอยากได้หมวดหมู่อ่ะอยากได้หมวดหมู่มา
มาข้อไหนแล้ว
เออ ข้อเจ็ดตอนนี้ข้อเจ็ดละ
ข้อเจ็ดเลย
ข้อเจ็ด อ่ะข้อเจ็ด มันจะเป็นแบบ ข้อเจ็ดนะครับ ข้อนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักเกมไหมครับเป็นอย่างดีนะครับ
อ่ารู้
ไม่ครับ เกิดวันที่เท่าไหร่
กูขอไม่ตอบ
2009
เพราะกูไม่เคยเล่น Minecraft เลย
2009ไอ้ซี่
2009ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
2009โอเคนะครับ มองถูกนะครับ ตอบไปที่2-3นะครับ
โอ้ดี
ครับ
มาต่อ
โอเคครับข้อแปดนะครับ
อ๋อก็เลย
เร็ว
ข้อแปดนะครับ ข้อนี้นะครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันไหน
โอ้ยยากต้อง
เออ
search Google อะไรประเด็นน่ะ
ให้ search Google นะครับ1 นาทีนะครับ
ครับ
พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ ตอนนี้ครับ
เจอแล้ว
ตายแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
5 กันยายน
เกิดวันที่
5 กันยายน 2523ว่า
2523
ครับผมถูกครับ
มันกรอบพร้อมกันว่ะ
5 กันยายน 2523
นักการเมือง 5 กันยา
5 กันยาใช่ไหมครับ
ใช่
2523
ใช่
อายุเท่าไหร่ครับ
42
12
โอ้ ข้อนี้จะให้ใครดีวะ
ดูหน้ามัน
โอ้ยเอาไงเอาไงใครตอบถูกวะ
<laughs> ในเมื่อจ้าเขาตอบก่อนนะครับงั้นผมให้จ้าเลยแล้วกันครับ คะแนนนำ4-2นะครับ
มึงอ่ะ
โอเคได้อยู่ได้โอเคโอเค
โอเคครับตอนนี้ข้อไหนแล้วครับ
ขอแปะขอกราบ
ข้อ
ข้อ9ใช่ไหมครับ
อะไรวะ
กำลังจะไปข้อ9ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่เดี๋ยวตั้งแต่ข้อ11ขึ้นไปบอมบนหมู่นะ
อะไรนะ
ที่เป็นขึ้นไปบอมบนหมู่จงบอมบนหมู่
ได้ ฮะอะไรนะ11เหรอ
อืม
อันนี้ข้อที่9แล้วครับงั้นข้อที่9ผมจะให้บอกหมวดหมู่นะครับ จงบอ
หมวดหมู่อะไรวะ
ก สัตว์น้ำมา เริ่มจากคุณจ้าก่อน
ปลา
อ่า ฉลาม
มองครับ สัตว์น้ำนะครับ
เป็นไง
เออ
สนาม
สัตว์น้ำเต่าเก่า เก่าเลย
ปลาทู
สาธุ
<laughs> บอกแล้วครับ
อะไร ดู วาว
ห้า สี่
สา
สาม สองหนึ่งเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยครับ
เริ่มรู้ ไปแล้ว
5-2นะครับ ชนะไปเฉียบเฉียบและข้อที่10นะครับ
รอบสุดท้ายนะ
นะครับ นะครับ
เร็วๆกูจะได้ไปเชียร์บอลบอลมันเริ่มใกล้เอว
แต่ก่อน ข้อนี้ทุกคนน่าจะรู้บางส่วนแล้วนะครับ ก่อนที่ซัมซุงจะขายโทรศัพท์ซัมซุงขายอะไรก่อน
ซัมซุง
ขายข้าวเจ้า
เขาเช่าอะไร
ขายของเช่าอ่ะเอาเลยขายของเก่าอ่ะก่อนที่ขายซัมซุงขายของเก่าดูอ่ะ
ผิดครับ ข้อนี้แบบ ถ้าผิดทั้งสองก็ให้ยังให้ตอบใหม่อยู่ดีนะครับ นะครับผิดนะครับจะมีโอกาสตอบอยู่นะครับ
จะได้เปล่า
ข้อไหนกันบ้างนะครับ
บริษัทผลิตบะหมี่และน้ำตาล
อะไรนะครับ
อะไรวะเนี่ย บริษัทผลิตบะหมี่และน้ำตาล
ก่อนที่ซัมซุงจะเป็นโทรศัพท์มือถือเขาขายก่อนที่จะมาเป็นโทรศัพท์มือถือเขาขายอะไรก่อนครับซัมซุงนะครับ
ซัมซุง
โตโยต้าตามซัมซุง
ไม่ใช่ครับ
อะไร
ใช่ละ
อะไรนะ
ซัมซุงขายอะไรก่อนครับ
กู
แป๊บนึง
กูดูในกูเกิลดีกว่าว่ากูตอบผิดสองข้ออะไรเจ็ดเป็ด
มองตอบด้วยครับ เฉลยไหมครับ
เออ
อยากจะมีข้อแถมนะครับข้อที่11นะครับเฉลยไหมครับ ซัมซุงก่อนที่จะมาขายโทรศัพท์มือถือเขาขายปลาแห้งมาก่อนนะครับ
อะไรเนี่ย อะไรนะ
ปลาแห้ง
เอ อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
ไอ้ซี
ว่า
ไอ้มองถูก
อ้าว แต่มันไม่ได้ตอบปลาแห้งไม่ใช่
เขาก่อนไทยกับกูข้ามขายบะหมี่และน้ำตาลก่
กูบอกว่าบะหมี่
ไอ้กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
อน
เออเออเออใช่
ไอ้เหี้ยไอ้มองตายถูกเฉยตบมือ
โอเคครับ
เออ
ตอนนี้คะแนนต่อเท่าไหร่นะครับคุณจ้า
สาม
3-3 ต่อ
ห้า
5
3-5เนาะครับ
สอง
มอง
เปิดช่อง35เพื่อดูช่อง7จบข่าว
สามห้าเลยช่องเจ็ดไอ้เหี้ย
โอเคครับผมแถมให้ข้อหนึ่ง ข้อนี้ใครตอบก่อนคนนั้นชนะครับ
โอเคมาเลยมาเลยมาดิ
ข้อนี้นะครับ
มันหมู่อะไรก็ได้ครับเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เอาหมู่อะไรก็ได้
เราคลอดมาทางไหนครับ
อะไรนะ
ฮะ
เราคลอดลูกเวลาแม่คลอดลูกอย่างเช่นพวกเรามานะครับพวกเราต้องผ่านไหนก่อนครับ
ผ่านรังไข่ก่อนนะเอาบอกเลย
บอก
ไหนนะ
รังไข่ใช่ไหมครับ
มันใช่เหรอ
ใช่
คิดอะไรครับคิดอะไรครับ โอเคครับรังไข่นะครับ
ถูกใช่ไหม
ถูกครับ6-3
โอเค
แล้ว
ก่อนที่จะคลอดนะครับอยู่รังไข่ก่อนนะครับ
แล้ว เป็นคำถามที่พูดเรียกมากนะฮะ
โอเคครับสรุปคุณหมองนะครับได้หน้าขาวแบบฟรีๆนะครับ
ปะ หน้าขาว
ไปไหม หลอกให้ <laughs>
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไร ทำไหม เล่นหรอ เอ้ยฝนตกอะ
ไอ้เหี้ยมอง โอ้โห
นี่
ไอ้
วาย
ไอ้มอง กูต้องปาต้องโคใส่กูเลยไอ้สัตว์
ขาวคงไหม
เขาเจียวเลยนะครับ ผลสรุปนะครับผู้ชนะนั้นก็คือนะครับจ้านะครับเจ้าของช่องทาโร่นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็มีของขวัญให้เขาด้วยนะครับ
ความขวัญก็คืออะไรไม่รู้อะ
เป็นเงินรางวัลนะครับ มูลค่า 0.50 สตางค์ครับ
ศูนย์
เวลากูบอกมึงทำอะไรไม่เห็นอยากทำเลย
โอ้
ตา ตาต้องห้าเลยเดี๋ยวต้องห้ามา
อะไรเลย
เงินรางวัลมูลค่าทั้งหมด
ไป
50 สตางค์นะครับ
0.50
ไม่ใช่นะครับ 1.50 สตางค์นะกันนะครับผม
โอ้โหกูขอละกูขอบาย
โอเค โอเคนะครับ ก็1 บาท 50 สตางค์นี่แหละครับ โอเคครับสรุป
มาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
การจับ
subscribe ช่องของเรานะครับ และก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องของเสี่ยหม่องหนองบ้านไร่ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ อยู่ในเครือข่ายของเจ้าโทราเหมือนกันครับ
โอเคครับ เสียบ้างละบ้างหลายนะครับ ขอสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เสี่ยหม่องหนองบ้านไร่เสี่ยหม่องหนองบ้านไร่
เท้ามึงไงเห็นไหมรองเท้า
ลาไปก่อนนะครับขอบคุณหาฟู